คือเราไม่ได้รู้สึกว่าการทักทายกันมันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตหรอกแต่เพียงแต่ว่าที่เรารู้สึกกับเรื่องเรื่องนี้เพราะว่าเราไม่ค่อยเจอเหตุการณ์แบบนี้
ใช่
และมันเจอจังๆ
ไม่แต่ว่า
และมันอยู่กันสองคนมันรู้สึกว่า ถ้าไม่เห็นอ๋องก็ควรต้องเห็นด้าไหมหรือถ้าไม่เห็นด้าควรต้องเห็นอ๋องเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เพราะว่า เออ คือไม่แล้วมันก็จะมีบางคนอะไรอย่างเงี้ยก็ทักทายแบบมาใน โซเชียลด้าอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าทำไมต้องแบบอยากให้เด็กมาไหว้หรอ
เออเปล่าเลยนะ
อันเนี้ยขอชี้แจงนะ ว่าจริงๆอ่ะด้าไม่เคยถือสาเลยเพราะว่าเรื่องของการไหว้ไม่ไหว้น้องน้องๆอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยมีปัญหาด้าไม่เคยดราม่าเรื่องคนไม่ไหว้เลยแต่เนื่องจากว่าบางทีอ่ะการเจอจังๆกันอ่ะเป็นมารยาทของสังคมคนรู้จักกันก็แค่ยิ้มให้ทักทายมันเป็นเรื่องปกติเป็นมารยาทของสังคมแค่นั้นเลย
เออ
คือเราเองอ่ะเราแค่รู้สึกว่าเราเจอน้องๆในวงการบันเทิงอะครับเราเจอเด็กที่แบบน่ารักมากๆหลายๆคนคือแบบ
เออใช่น่ารักน่ารัก
วิ่งมาคือห่างกันไปแล้วนะแต่วิ่งมาแบบมาเรียกอ่ะ
พี่เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
พี่
อะไรอย่างเงี้ย
เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือเราเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยเยอะแต่เราไม่เคยเจอการที่เจอกันแล้วเชิดใส่กันไม่ทักกันแบบเนี้ยซึ่งเราอะรู้สึกว่าเราตกใจกับเรื่องนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยใจเราอะอยากเตือนไปที่ตัวน้องเขาว่าทำแบบเนี้ยเฮ้ยมันแอบไม่น่ารักนะคือส่วนหนึ่งอะ
ใช่ เออ ใช่ แค่นั้นเองแค่นั้นเอง
คือเรายอมรับว่าต้นสังกัดเขาอะเราก็สนิท
อืมใช่
เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่อยากให้เด็กในสังกัดเขาถูกมองไม่ดีอะ
ใช
เราก็เล่ยอยากจะเรายังอ๋องยังคุยกับด้าเลยบอกว่าแกหรือเราต้องเตือนไปวะ
อืม ใช
แต่จะเตือนไปยังไงดีที่มันจะดูไม่แบบ
่ ใช่
ไม่โหดไม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพียงแต่ว่าวันนั้นน่ะเราดันมีโอกาสเล่าข่าวในแฉขึ้นมา
ใช
มันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวเป็นประเด็นแบบนี้เราไม่ได้ต้องการจะสำคัญตัวผิดที่จะต้องแบบต้องไหว้ฉันนะไม่ไหว้ฉันเดี๋ยวฉันจะเอาเธอไปแฉคือเราไม่ได้เป็นคนแบบนั้นเลยใช
่ ไม่ ด้าไม่ใช่คนแบบนั้นเลย
่
คือแบบรุ่นน้องอ่ะอย่างที่รู้จักสนิทกันก็ไม่ต้องการให้มาไหว้เพราะเราดูแก่เข้าใจป่ะเราก็อยากจะเป็นรุ่นเดียวกับเขา
ใช่ เดินมาตบไหล่ก็ได้
เออ ได้
เพราะเรารู้สึกว่าเราจอยกับการเราเป็นแบบเป็นเพื่อนกับ
ไม่ถือสาเลย แบบ
วัยรุ่นซีรีส์วายเรา happy
ไม่เข้าใจคือรุ่นน้องที่สนิทกันอ่ะบางคนมาทักเฮ้ยว่าไงเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราถือว่าน้องน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเราโอเค
ได้เลย ใช่
เออ
อย่างเงี้ย
แล้วที่คนเขาบอกเอาที่เขาอืม
นอยไหมที่แบบว่ามันเป็นลบหมดเลยอ่ะส่วนใหญ่แบบว่ากระแสตีกลับ
เออ เหมือนมันตีกลับมาอย่างเงี้ยพี่ดา
คือเรามองว่าตามมารยาทของสังคมอะค่ะคือถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้แบบเป็นคนที่เราสนิท
อืม
เราไม่ถือสานะเข้าใจป่ะถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ไม่เคยสัมภาษณ์แต่โอเคคนนี้อยู่ในวงการบันเทิงแต่เราไม่เคยเจอกันอันนี้ไม่ถือสาเลยเพราะมันเป็นไปได้ที่เขาจะไม่รู้จักเรา
ไม่เคยเจอกัน อืม
อันเนี้ยแต่คนนี้เป็นคนที่เราสัมภาษณ์หลายรอบแล้วรู้จักกันและการเจอกันนะคะมันไม่ใช่แค่เหมือนอยู่ในงานอีเวนต์แล้วเขาอยู่ตรงนู้นแล้วเรามองเห็นเขาไม่ใช่มันคือการที่
จริงจริง
ประจันหน้า
สบตากันเข้าใจป่ะมันคือ
คือเรียกว่า เดินสวนชนิดว่าได้กลิ่นน้ำหอมอ่ะ
เอ
คือมันใกล้ขนาด
เข้าใจป่ะ
อเออ
นั้นน่ะ
คือแบบ
เออเฉียดเลย
เขาออกมาจากลิฟต์แล้วเรายืนอยู่หน้าลิฟต์แล้วตอนแรกเราไม่คิดว่าจะมีใครอยู่ในลิฟต์เพราะฉะนั้นด้ายืนชิดประตูลิฟต์เลย
ใช่ คืออ๋องอะเดินตามด้ามาด้าเขาจะเจอก่อนอ๋องจะเจอล็อตแบบสวนด้ามาแล้ว
ใช่ คือแบบ
เรายังจะยกมือทักเขาเลยนะพอเรามั่นใจว่าเขาคงทักด้าไปแล้วเรายัง
อ๋อ
อะแต่เราก็เหวอไป
ใช
เวอ่ร์ไป
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ในขณะที่เพื่อนเขาว่า
เพราะเนี่ย ก็ยิ้มยิ้มให้ยิ้มให้
เออ
ก็คือแห้งเลย
แต่เขาเอามือล้วงกระเป๋า
เออ
แล้วก็คือสบตาแล้วเขาก็นิ่งๆแล้วก็เดินไปในขณะที่เพื่อนตามหลังอ่ะ
แล้วก็เดินไป เออ
เขายกมือ
จริงเพื่อนตามหลังอะทำแบบ
คือไม่ได้ไหว้คือแบบอย่างเงี้ย
เอออย่างเงี้ยทักทายอะ
อย่างเงี้ยทักทาย
คือเขาก็คงงงว่าทำไมเพื่อนเขาไม่ทักอะ
คือมาเป็นกรุ๊ป keyword มาเป็น
เออ
อันเนี้ยคือเรา
กรุ๊ป
ใช่
รู้สึก
อืม
ซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าพฤติกรรมเนี้ยกำลังจะบอกอธิบายว่าบางคนที่เป็นกระแสลบตีกลับอ่ะอันเนี้ยมันคือมารยาทสังคมเบื้องต้น
เออ
คือการที่ประชันหน้ากันคืออย่างเงี้ยกับอย่างเงี้ยมองสบตากันน่ะ
อืมอืม ค่ะ
ในฐานะคนรู้จักตามหลักแล้วอะมารยาทของสังคมคือแค่ยิ้มให้
ใช่ใช
เท่านั้นเลยค่ะไม่ได้แบบต้องการมาให้ไหว้หรือแบบ
เอ่อ ไม่ได้ให้มาเคารพ
จริง
ไม่ต้องไม่ต้อง
มาไหว้นอบน้อมอะไรขนาดนั้น
คือเรา
ไม่ใช่ไม่ชอบแบบนั้นด้วย
ไม่ได้เป็นคนจะต้องมานั่งสำคัญตัวว่าตัวเองสำคัญต้องทักกูนะต้องอะไรนะแต่จริงๆแล้วว่าคือแค่ยิ้มทักทายกันนิดหน่อยก็พอแล้วแต่เรื่องของกระแสลบอะอ๋องเองอ๋องก็อ่านนะถึงแม้ไม่ใช่ข่าวอ๋องแต่เป็นข่าวเพื่อนอ๋องเนี้ยอ๋องก็อ่านแล้วอ๋องก็รู้สึกว่า
อืม ใช่แค่นั้นเลย อืม อืม เออยังไงยังไงเล่าสิ
เอาไว้อันนี้ดูไม่หาน
ไม่
เล่าสิ
เลยเหรอ
ไม่หารไม่หาร
ไม่ ไม่ไม่ไม่คือมันก็เป็นข่าวเขาเมื่อวานนี้ถูกไหมล่ะแต่เราอ่านเราก็ไม่สบายใจ
เออ อืม
แต่เราก็ต้องยอมรับว่าบางส่วนน่ะมันก็เป็นเรื่องของการแบบไม่ได้เข้ามาอ่านเนื้อข่าวไม่ได้เข้ามาฟังตัวข่าวด้านในด้วย
ใช่
เหมือน
เออ
ดังนั้นน่ะเหมือนเห็นแค่พาดหัวเราก็คอมเมนต์เลยอะไรแบบ
เห็นแค่พาดหัว
อืม
เนี้ยซึ่งอ๋องเองก็อยากจะแบบอันเนี้ยคือเราก็ต้องใจเขาใจเรา
ใช
บาง่ทีข่าวออกมาเราก็อ่านข่าวก่อนฟัง
เออ
อืม
ข่าวก่อนว่าเอ๊ะรายละเอียดเป็นยังไงนะอะไรแบบเนี้ยก่อนที่จะว่ากันคือพวกเราทนทานต่อการว่าอยู่แล้วแหละ
ใช่ใช่ ไม่รู้สึก
<laughs> คือเรา
อันนี้คือแบบคือเรา
แต่เราอะอยากจะให้ทุกคนนะครับโดยเฉพาะชาวเน็ตอะเราต้องอ่านให้เยอะ
อืม อ่านอ่านให้เยอะ
ก่อนเราจะคอมเมนต์อะไรอันนี้อ่องรณรงค์เลยนะก่อนเราจะคอมเมนต์ก่อนเราจะตัดสินอะไรเราต้องรู้ให้ครบก่อนว่าเฮ้ยเนื้อข่าวมันพูดว่าอะไรอย่างเงี้ยเราช่วยกันแล้วสังคมอินเทอร์เน็ตเรามันจะดีขึ้นมากเลยอะ
ค่ะ เออ ใช่ ใช่
อย่าเพิ่งรีบตีตั๋ว
เอออย่าเพิ
ใช
เวลาใคร่ สตาร์ทรถอะไรไปเออ
่งตีตากันแบบเนี้ยเออเพราะบางทีอย่างเงี้ยเราก็ไม่พร้อมให้แบบ
เออ
ลานจอดรถทัวร์เราก็ไม่ได้ทำพื้นแข็งแรงไง
เออ
บางทีเดี๋ยวจอดแล้วเดี๋ยวถนนมันพังมันเพิงเราก็กังวลใจ
เออ
จากข่าวที่มันออกไปคิดว่า message มันไปถึงเขาไหมมีอะไรติดต่อเข้ามาไหม
เออคิดว่าถึงไหม ณวันนี้
อย่างเมื่อเช้าก็มีโอกาสได้เจอต้นสังกัดเขา
อ๋อ
ก็
หรอ
ใช่เจอ
แล้วหรอ
<laughs> เลยเหรอ
เล่าสิเร็วๆเล่าสิเร็ว
เมื่อเช้าเขาก็ถามว่า
แล้วไง
ใคร
เออ
ก็เลยบอกไปว่าคนนี้
เออ
เขาก็บอกอ๋อเดี๋ยวบอกให้อย่างเงี้ย
อ๋อรับรู้ไปแล้ว
คือเขา
เขารับรู้แล้วเดี๋ยว
ก็คือ
เธอ
บอกน้องให้อย่างเงี้ยค่ะ
ทราบอยู่แล้ว
ล็อตพวกเรายังเบา
โอ้ย
เออ
แนะนำนะ
ยังไง
เธอไปถามมะตูมมะตูมเจอเหตุการณ์หนักกว่าพวกเรา
ไปถามมาตูมค่ะ
เอ้าเหรอ
หรอ
ใช่ให้
แต่มะตูมไม่ยอมเล่าไงวันนั้นน่ะ
เออมาตูมไม่ยอมเล่า
ไม่เออแต่มะตูม
โทษนะอันนี้โยนไปเลยใช่ไหม
โยนไปเลย
อันนี้ เอาเป็น
มาตูมเราต้องโดนด้วยกันหมด
คือ ใช่ไป
พวกเรามันเป็นแพ็คอยู่แล้ว
งานหน้าเจอมะตูมมะตูมที่มะตูมเล่าอ่ะของพวกเราอ่ะแค่10%
เบาไปเลย
คนรู้
เออไม่นะแต่คืออ่องอะของจริงก่อนจะว่าอะไรก่อนจะตัดสินอะไรกันนะคะบางทีอ่องอยากให้เขาไปอ่านเนื้อข่าวก่อนเพราะบางทีคือบางคอมเมนต์คือโจมตีเลยว่า
ใช่ใช่
ด้าสำคัญตัวผิดถึงขนาดนี้ต้องให้ใครมา
อืม
เออศูนย์รวมจักรว
กราบไหว้หรอคือ
มันไม่
า
มัน
ใช่ไม่ใช่
ลเออศูนย์กลาง
ไม่ใช่เลยอ่ะ
เลย
เออ
ด้าไม่ได้พูดแบบนั้นในข่าวเลยอ่ะคือแล้วเราเองเราก็ไม่ได้มีเจตนาแบบนั้น
เออ เพราะวันนั้นด้าก็บอกนะบอกว่าด้าก็ไม่ต้องการให้ใครมาไหว้เลย
และตอน เธอและตอนเราเล่าในแฉเราก็ไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นกันด้วยนะเราก็แค่เล่าให้ฟังว่าเออเราอยากเตือนเขาจังเลยเพราะมันแบบ
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่เลย
มันแอบไม่น่ารักมากๆเลยนะ
คือเพราะจริงๆ
มันเป็น
ซึ่ง
ถ้าเป็นอย่างเงี้ย
มารยาทของสังคมเบื้องต้นน่ะที่
ใช่
คือ
แบบ
ใช่ใช
เพราะจริงๆถ้าสมมติเราเป็น่สายแฉสายอะไรเราทำอย่างนี้มานานแล้ว
ใช
ใช
ถูกไหมล่ะแม่
่ก็คือแบบคนรู้จักกันน่ะคนรู้จักกันที่เจอกันจังๆอ่ะมันก็ต้องทัก
่ ใช่ อื ม
ทายยิ้มยิ้มให้แค่นี้เลยเพราะเราก็ไม่ได้แบบว่าต้องการจะแบบมาคุยอะไรเยอะแยะมากมาย
เออ
ใช
เข้าใจป้ะเป็น
เออ่
พอเราเองเราก็รีบกลับ
มารยาท ใช่ถูกต้อง
จบงานแล้วอะเนาะ
ไม่ต้องมาฉุดแขนแล้วคุยไม่ต้อง
เออ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
พี่ เป็นไงบ้างอ่ะไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องพี่พอแล้วเออ
รีบกลับเด็กๆ
เครียดไหมเครียดไหมพี่ดา
แค่ยิ้ม ยิ้ม หา
เห็นคอมเมนต์ลบๆเข้ามา
ไม่ก็คือด้าว่าด้วยอย่างที่อ๋องบอกแหละว่าเขาก็อาจจะไม่ได้อ่านเนื้อข่าว
ใช่ใช
แล้วก็วันนั้นเราอาจจะไม่ได้อธิบายละเอียดเนาะว่า
่
เออ
ลักษณะของการเจอกันน่ะมันไม่ใช่แค่งานอีเวนท์ที่แบบเดินผ่านไปผ่านมามันเป็นการเจอจังๆหน้าแค่นั้นเองแล้วเรารู้จักอ่ะถือว่าเป็นคนรู้จักกันคนนึงอะไรแค่นั้น
ค่ะ
คือเราเองอ่ะเราเคยผ่านความเป็นเด็กมาก่อน
เอง ใช่
ก่อนที่เราจะ40อ่ะเราเคยเด็กมาก่อนนะทุกคนเราก็เคยโดนคอมเมนต์เรื่องแบบเนี้ย
เออ
ใช่ใช่
ว่าอ้าวทำไมยูไม่ไหว้คนนั้นทำไมยูไม่
เออ ไม่ทัก
อ่ะ
ไหว้คนนี้แม้
คนนี้
อย่างเงี้ย
กระทั่งเองอ่ะเจอกันจังๆไหว้เราด้วยนะแต่เอาเราไปพูดว่าเขาไม่ไหว้เราอย่างเงี้ยเราก็เคยเจอเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยในวงการเนี้ยเรื่องแบบเนี้ยมันสำคัญ
ใช่ บางทีเขาไม่เห็น เราก็เคยเจอ
อืม
มันลำดับอาวุโสมันก็สำคัญและที่สำคัญอันเนี้ยที่เรารู้สึกมากเลยนะถ้าเราไม่เคยทำงานร่วมกันน่ะเราจะไม่ว่า
อืม
เออใช่
เลย
เออ
นึกออกปะ
แต่อันเนี้ยเราเคยสัมภาษณ์เราเคยกอดไหล่เราเคยเป็น
อืม
เออ
ยังไงบ้างเนาะ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเราเคยสัมภาษณ์กันบนเวทีชนิดที่ว่าไม่รู้จักไม่ได้อะ
เออ
อืม
เราเลยเสียใจว่าอ้าวแล้วทำไมเขาไม่ทักเรานะ
อืมแค่นั้นเองแค่นั้น
แค่นั้นเอง
หรือเป็นไปได้ไหมว่าน้องสายตาสั้น
อุ้ย
มองโลกก็ได้ก็เป็น feel มองโลกในแง่ดี
เนี่ย
ทักทัก
ตึกมา
ใช่
ความห่างหนึ่งไม้บรรทัดนะ
เออ
โอ้
เธอห่างแบบได้กลิ่นน้ำหอมว่าฉีดน้ำหอมอะไรอ่ะ
แล้วอย่างนี้โอกาสครั้งต่อไปถ้าได้เจอกันอีก
เออ เออ
โอ๊ยเราไม่ได้เป็นคนแบบเจ้าคิดเจ้าแค้นหรืออะไร
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่แต่จริงๆแล้วเนี่ย
แม้เรื่องเนี้ยเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเรื่องแบบ
ไม่รู้เออไม่ได้เก็บมาคือ
ไม่ได้เก็บมาโกรธแค้นหรืออะไรนะ
จะบอกว่าวันที่ที่มาสัมภาษณ์อ่ะได้ยังถามนักข่าวเลยบอกว่าพี่บอกว่าเอ้ยเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ย
เออ เออเออ
แต่จริงๆเรื่องมันเกิดมันสักพักนึงแล้วนะ
สักพักแล้วอืมใช่
เออ ในตึกไหมคะในตึกไหมคะ
แบบเนี้ย
อะไรนะ
ในตึกไหมคะ
ตึกไหน
อ่ะตึกไหนล่ะ
ตึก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 ไปไปไป
ตึกไหน ตึกไหนตึกไหน
เออตึกไหน
ตึกไหน
ไม่หรอกคือสมมติว่าได้มีโอกาสได้เจอกันในอนาคตแล้วมีโอกาสได้คุยกันเราก็คงจะมีการพูดคุยแหละว่า
เออ อ่า
มันเกิดอะไร
แกเอาจริงมันแอบไม่น่ารักนะแบบเนี้ย
ใช่
คือเราไม่ใช่คนแบบ คือหนึ่งเรื่องเนี้ยไม่ใช่ประเด็นที่ต้องเจ้าคิดเจ้าแค้นเลย
ใช่ แค่
เออ
เราไม่ได้โกรธแค้นกับข่าวข่าวนี้เพราะว่าชีวิตเราก็ชีวิตใครชีวิตมันถูกป่ะจะดีจะชั่วก็ตัวเขาไม่ใช่ตัว
นั้นเอง ไม่เลยไม่เลย จริง
เออเออ
เราอย่างเงี้ยนึกออกป่ะดังนั้นถ้ามีโอกาสได้เคลียร์หรือเปิดใจหรือเจอกันเราก็ไม่ได้จะถือว่าเป็นเรื่องแบบใหญ่โตแล้วแกเอาจริง
อืม อืม
ทักหน่อยน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยเรา
ใช่แค่นั้น
แต่นี่ก็คือเหมือนเขา
ก็เป็น feel นั้นน่ะ
มันเป็น feel ตักเตือน
หวังดีจาก
หวังดีเป็น
หวังด
เออเป็นห่
ห่วง
ี
วงตักเตือน
คือแบบ
จริงๆทั้งหมดทั้งปวง
แนะนำ
เออ
อ่ะเราหวังดีจริงๆนะพอมาเจอคอมเมนต์ลบๆเราก็แอบสะดุ้งนิดนึงอ่ะ
จริง คือ เพราะว่าจริงๆเราก็ชื่นชมน้องเขานะ
เออ
ใช
เราก็แบบเราอยากให้เขาแบบเอ้ยปรับตรงนี้นิดนึงแล้ว
่
เนาะ
เขาจะเป็นคนที่น่ารักมากๆแค่นั้นเลยค่ะ
จริงแก เพราะเขาน่ารักเขาหล่อ
จริง
เขาหล่อเขาหล่อ
อุ้ย
เขาดีเลย
เขาร้องเพลงเพราะไหมพี่อ๋อง
เขาหล่อเขาหล่อมากฮะ
อะไรนะ
เขาร้องเพลงเพราะไหม
เราพูดอะไรไม่ได้หรอก
คอมเมนต์ชื่อขึ้นมาแล้วนะ
จริงๆ
ตึก
ถ้าเกิดเขาร้องเพลงเพราะอยากให้ไปเทียบกับนักร้องวงมะลิดูก่อน
ไ
เออ
โอ้
อ้
อุ้ยเขายังอยู่เหรอฮะ
รู้จักอ่องมะลิไหม
อะไรนะ
น้องวงมารีเขายังอยู่
หุย
นักร้องวงมะลิตายไปแล้วจ้ะ
เอ้า คนที่ละหล่อเหรอคะ
ตายเกินไปอ่ะ
คนที่เขาเป็นผู้ชายเขาตายไปแล้ว
คนที่เราหล่อ
อ๋อแล้วคนใหม่เขาเป็นอะไร
อันนี้คนใหม่เขาเป็นยังไงอ่ะเกิดใหม่แล้วเหรอ
ออกอัลบั้มว่าอ่องเป็นสาวแล้วค่ะ
อ๋อ
เนี่ยจบก็ต้องมาเล่นตัวเองเห็นไหมล่ะ
เออจบตรงนี้
ตอบดี
ค่
นะไม่มีอะไร
โอเค
ะ
ชิวๆชิวๆ
ใช
ค่ะ insert
เออ
่
insert
สวย
เอาเราหนึ่งสองสาม
ทำไมอ่ะ
ไหว้ไหว้ไหว้
ไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้
ขอบคุณค่ะ
แกเราทำหน้าคอนเซ็ปต์อะไรดีอะ